Honda Mobilio เจ็ดที่นั่งผ่อน เจ็ดพันสามร้อย เป็นตัว Honda Mobilio หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวท็อปนะ กระจังหน้าใหม่แล้วเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับถ้าเกิดใครหาอยู่ผ่อน เจ็ดพันสามร้อย รายได้เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ทักมาได้เลยนะครับหรือใครสนใจพิมพ์สนใจมาสำหรับโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับ TigerUsedCars เท่านั้นสำหรับ เอฟ ซี พี่เสือเท่านั้น ซ่อมฟรีสองปีกล่องเกียร์ อี ซี ยู อะไหล่อีกหนึ่งร้อยแปดสิบรายการซ่อมฟรีทั่วประเทศไทยไม่ต้องกลับมาหาผมที่กรุงเทพมหานครอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจ TigerUsedCars พร้อมกับรับโปรโมชั่นดีๆในไลฟ์สดในคลิปต่างๆนานาได้และรถเข้าใหม่ทุกวันนะครับกับตัวนี้ Honda Mobilio นะครับปี สองพันสิบเจ็ด ไฟหน้าสวย ไฟตัดหมอก นะครับ โครเมียม ล้อแม็กมิชลิน นะครับไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับมือประตูเปิดข้างโครเมียมแล้วสเกิร์ตรอบคันนะ นี่ครับ ตะเข็บข้างเดิม เห็นไหมครับตะเข็บข้างเดิม แผ่นเพจ นะครับนี่ด้านข้างนะครับเก็บของได้สองช่องมีลำโพงให้มีที่วางแก้วน้ำให้นะครับอันนี้คือด้านข้างนะ นะครับประตูด้านข้างตรงนี้จะมีล็อกเด็กให้นะครับกันเด็กหล่นเก็บอะไรนะครับมีช่องเก็บของให้คุณ กระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็ที่เก็บน้ำเก็บข้าวเก็บของแล้วนะครับนี่ครับ เบาะผ้า แอร์ตอนสองนะ นะครับแอร์ตอนสองนะครับนี่ นี่ครับนี่ นี่เบาะตอนสามนะครับก็เจ็ดที่นั่งนะครับเป็นรถเก๋งเจ็ดที่นั่งนะครับนี่ล้อแม็ก สวย ยางปียี่สิบบิสโตมิชลินนะยี่ยางปียี่สิบมิชลินเซ็นเซอร์หลัง สองจุดหนึ่ง จุดนะครับสองจุด นะครับ iVTEC อาร์ เอส Mobilio นะครับน็อตท้ายหลังเดิมนะครับ ขวาเดิม ซ้ายก็เดิม นะครับการที่เป็นรถยนต์เจ็ดที่นั่งเนี่ยมันดีตรงไหนมันพับเบาะได้เนี่ยพี่ดู นี่ครับพับเบาะได้ เห็นไหมพี่ มันพับเบาะได้ คือถ้าเราไปเจ็ดคนก็ พับเบาะแล้วนั่งแต่ถ้าเกิดไปสี่สาห้าคนก็ ก็นั่งปกติข้างหลังก็เป็นที่เก็บของได้ สะดวกสบาย ใครยากหมึกอ่ะ นี่ครับตะเข็บข้างเดิม เดิมทั้งคัน รถผมไม่ต้องกลัวนะครับรถสวยรถเดิมหมด อืมตะเข็บข้างเดิม น็อตหน้าขวาเดิม นะครับซ้ายเดิม ไล่ห้องเครื่องช้าๆชัดๆไป นี่ครับนี่น็อตคานหน้าเดิมซ้ายขวาเลยนะครับเงี้ยรถเดิมถ้าเกิดใครอยากได้แบบนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทกับ Honda Mobilio ปี สองพันสิบเจ็ด สีดำโคตรสวยเจ็ดที่นั่ง อาร์ เอส สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผ่อน เจ็ดพันสามร้อย รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ทักมาสลิปคาร์บอนอะไรมาสลิปอีเมลอะไรมาผ่อนบ้านอยู่อะไรมาภาระเยอะอะไรมาทุกอาชีพทำงานอยู่จริงแล้วไม่ติดแบล็คลิสต์ add ไลน์ทักมาจองที่ร้าน หนึ่งพัน บาทนอกสถานที่ สองพัน บาทซื้อสดไม่เก็บ แวต จอง สองหมื่น ส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บ แวต ถ้าใครอยากไป test drive กับผมขอหัวใจคนละหนึ่งดวงรัวๆไป มา ขอหัวใจหนึ่งดวงคนรัวๆไป ไม่เท่าไหร่เนี่ยไม่หนึ่งแสนสี่หมื่นกิโลเมตร นะครับมี cruise control ฝั่งมีพวงมาลัย multifunction หน้าจอ เล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ยู เอส บี iPod เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth เห็นไหมครับเล่นได้ทุกอย่าง มาเดี๋ยวไปลุยกัน นะครับ อ๋อ ถูกแล้ว อ่ะไป ไปลุยกัน นี่มีแอร์แอร์เห็นไหม มันก็มีแอร์เห็นไหมครับ แอร์ตอนหลังใช้ได้อ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับใครที่หารถอยู่ผมแจ้งให้ทราบเลยนะครับถ้าเกิดคุณคิดว่าเอ้ย โมบิลิโอ ราคาแบบนี้นะครับ จะไปหาเจ็ดที่นั่ง Fortuner ผ่อน ผ่อน เจ็ดแปดพัน ไม่มีหรอกนะครับผ่อน เจ็ดแปดพัน ไม่มีหรอกถ้าอยากได้ผ่อน เจ็ดแปดพัน มันต้องเนี่ยแหละโมบิลิโอนะครับ เพราะว่า Fortuner ถ้าเกิดคุณหาเจ็ดที่นั่งอะ Fortuner เป็นหมื่นนะ นะผ่อนผ่อนตัวต่ำก็ปีเป็นหมื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครมีงบอยู่ประมาณผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทและอยากได้เจ็ดที่นั่งปีใหม่ๆอันนี้คือปีสิบเจ็ดนะถูกที่สุดในประเทศไทยนะ ถูกที่สุดในประเทศไทยนะปีสิบเจ็ดเนี่ย นะครับมาเอาได้เลยนะฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวนะครับ ออกรถศูนย์บาทตังค์ไม่ต้องส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยนะครับซื้อสดไม่เก็บแวตนะครับมาเอาได้เลย เดี๋ยวพาขึ้น test drive ให้ดู อืม ขึ้นเนินสองเมตร นะพี่ดูเนินเซเว่นไม่ต้องไปไกลอ่ะเนี่ยเนินสองเมตรแล้ว นะครับ นี่ทางลงสองเมตรโอ้โห นี่ครับ ขึ้นลงปกติเลยนะครับ ใครจะมาเอาก็มาเอาได้นะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทถูกมากได้ปีหนึ่งเจ็ดหน้าหน้าใหม่แล้วด้วย หน้าเก่าก็ขายสี่สิบห้าเจอหน้าใหม่ผมขายสี่เท่าราคาเท่ากันบ้าไปแล้วแถมให้ซ่อมอุ้ย ขอเบาะหลังเหรอ อ๋อแถมให้ซ่อมฟรีสองปี ตกใจนึกว่าเหยียบนึกว่าเหยียบหิน อ๋อเบาะหลัง อ่า ลงมาแล้วใช่ปะ โอเค ซ่อมฟรีสองปีไปกล่องเกียร์ อี ซี ยู อะไรอีกหนึ่งร้อยแปดสิบรายการ เอาเรื่องนะใครบอกไม่วิ่งนะ รถวิ่งนะจะบอกให้ นะครับถ้ามาร้านผมมาได้เลยที่ศรีนครินทร์ห้าสิบหกนะครับฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวนะครับออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้องส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บแวตนะครับผ่อน เจ็ดพันสามร้อย มารับได้เลยนะครับทุกคนนะครับก็เราก็ให้ส่งฟรีทั่วไทยอยู่แล้วไม่ต้องกลัว ขายไม่แพง นะครับถ้าเกิดคุณมีความชอบแบบนี้นะครับก็ฟรีจัดฟรีโอนฟรีดาวออกรถศูนย์บาทตังไม่ต้องส่งฟรีทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วไทยซื้อสดไม่เก็บบัตร สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับอย่าลืมนะไปติดตามมาได้ที่ Facebook TigerUsedCars ไลฟ์สดที่นั่นทุกวันนะครับหวังว่าจะได้เจอกันที่ Facebook TigerUsedCars อยากดูอะไรอยากซื้อคันไหนพิมพ์มาได้เลย นะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ตัวเบอร์โทรศัพท์ติดต่อผมนะครับศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ตัวเรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ